ใครวะ โอ้โห ไหนขอดูที่เอวหน่อย อะไรอะไรวะ
อ๋อมีเขาเพลเลิฟเขาเพลเลิฟเออจ้า
ไปเอาไม้แขวนเสื้อพงพันเอวทำไม
เออไม่ไม่ไม่ใส่ไปขัดไม่มีอะไร
รักรุ่นซิไม่ดี
เออ เดี๋ยวครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเออ
โอ้โหอะไรหายไปไหนหลายวันไม่เจอตั้งหลายวัน
นี่นะ เดี๋ยวได้ปากกามาแล้วดีแล้วแต่เราปากกา
เอามาจากไหนอ่ะ
สีเขียวชอบ
ใครให้มา อามให้มาเหรอ
นั้นหนีนั้นหนีเออ
ใครใครให้มา
ไม่รู้จะไอไออาร์มให้มาเดี๋ยวเออเดี๋ยวขออนุญาตกันนั่น
อามให้มาใช่ไหมน้องให้มา ใครวาดใครวาด
อวตาร
เฮ้ยไหนใครวาดนะ
อวตาร
อวตารเฮ้ย
เออ
เย็ดเป็ด
เดี๋ยวขอเวลาก่อนดีปตาท่านไม่ดูเลยอวตารดีเขาแต่
เฮ้ยวาดสวยนะเนี่ย
เออท่านเดี๋ยวดูดิเออถ่ายดิเลยเดี๋ยวไปส่งให้ทางนั้นเขาเดี๋ยวเขาต้องทำงานอยู่
เฮ้ยโอ้
วันหยุด
อวตารเนี่ย
เดี๋ยวส่งให้นะนี่เร็วนะนะอุตส่าห์
ไม่ธรรมดานะเนี่ยเราอะ
เออเห็นเนี่ย
ฮะ
ผมเห็นนี่ฝันว่าผมบินได้
เออก็เห็นไงก็ตองก็เห็น
เอ อ เขาแนวนี้ถักเปียเขาคือกว่าเนี่ยเป็นสายพันธุ์แมวนะกลัวเขาจะช่วยเรา
สายพันธุ์แมวเนี่ย
เออ
มีหางด้วย แต่ชอบนี่อย่างไรเนี่ยทั้งหลอดทั้งไม้แขวนเสื้อมาดัดใส่เอว
เออเขาว่าดีก็ดีผมเป็นคนว่า
อ่าดีก็ดี
แต่เขาเท
อ่าเขา เอกคุงว่าดีก็ดี
วันดีก็ป้องกันตัวเออ
เขาไหว้ครูมาต้องมีการไหว้ครูด้วยเหรอ
แต่ได้แต่แล้วพอ
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
กีโนโวต้า
เอาว่าไปว่าไปว่าไปอ่านจะวาดเด็กกับตองจะดู
เขาต้องกีโนโวต้าเขาเดี๋ยวบ้า พนมได้ไหม เออว่านะ อย่าอย่าบ้านะอย่าอย่าบ้านะ
อาจารย์ออส
มีลาลาวาต้ากีโนโวต้าเขาเขาไม่ได้
อ่าวาดวาดวาด
เดี๋ยวผมนั่งพักก่อนเดี๋ยวบ้า เออ
วาดเสร็จดิ
เออ นี่รู้
คนก็รอดูอยู่
มันมีคอเขายาวแค่ดูเลยเขาว่าดีผมข้างบนนะปักโอ้ยจัด
ไม่ธรรมดาเว้ย
ดีดอยู่ข้างบนวันนี้เขาพันตาโต
เอาว่าไปก็ต้องนั่งรอ อาจารย์ออส
เออเขาไม่ได้
เดี๋ยวเอานี่หน่อย
โอ้ยนี่ นี่สายพันธุ์สูง ไหน
ท่าเยอะอีกแล้ว
คนนั้นไหน
นี่คุณวาดเองหรือว่าเอาใครมา
วาดอยู่นี่ไง
วาดเองเหรอ
เออสวัสดีครับแม่นิชาแต่ว่าว่าอยู่
สวัสดีครับคุณแม่นิชา
เออครับครับผมครับครับครับ
พี่เอกแม่นิชาถามว่าคิดถึงไหม
เออคิดถึงครับคุณแม่
คิดถึงไหม
พ่อสวัสดีครับผม
คิดถึงแม่ไหม
คิดถึงครับเออ
คิดถึงอ่ะไม่ต้องให้บอกนะหาไม่เห็นด้วยวันนี้แม่นิชาเลย
ไม่ใช่จะลองลองมันหยุด งานนะ
เอกคุงนี่ไม่ธรรมดานะขึ้นโครงหน้าคนแบบว่า นะ
ที่ไหน ร้านถนนเส้นมาไม่ได้แต่ดูนะโอ้ไม่ก็โดนไม่ก็ไม่ก็เดินถนนเส้นมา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 
เข็น เข็นเราฮะตรงตรงแดดเนี่ย
ฝึกฝนนะ
มันต้องมีการฝึกฝนใช่ไหม
ถ้าว่าเสร็จแล้วเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวจะเสร็จแล้ว
มันเป็นอะไรที่แบบต้องฝึกฝนใช่ไหม
เขาหูแหลมแล้วเขาก็แหลมอย่างเงี้ย
อยู่แหลมด้วย
เออแต่เขาหูแหลมตัวสูงนี่พันธุ์ตัวนี้สูง ที่ดีดขึ้นกระบาลผมเนี่ย ถามดิ เขาเลยจะ
จ้ะเข็นลากไป
มีเล็บเขาว่าน่ากลัวชิบหาย
เล็บใครน่ากลัว
นี่แหละเขาเห็นขึ้นมาถามแกด้วย โดนดีดลอยเลยผมเนี่ยตัวแค่นี้เอง
ใครดีดลอย
ตัวเท่านี้ แล้วไปผสมได้แต่เขานี่แหละมา
อะไร อ๋ออวตารตัวสูงสามเมตร
ที่วันนั้นจะ เออเนี่ยสูงเนี่ยทางหาเลยเพศเมียดีดผมร่วงเลยเขาบอกตัวเล็กนั่นแหละ
เหรอ
เออพอแล้วไว้ว่ากันตัวเออไว้ว่ากันตัวตัวหาได้ใหม่
พอแล้วยัง อะไรแต่ละวัน
ท่านสงบกันนี่ท่าน อืม เออแต่ผมว่า
นี่แปลเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป แปลข้าวเอาขนมเอาขนมมาแบ่งบ้างนะ
อ่าได้นะ
นี่อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเลยฮะ
เดี๋ยวให้ย่าเขาดูกัน
ฮะ
แต่ย่าเนี่ยเขาผู้รู้แล้วเขาคุยมาทีแล้ว อ่าครับผมใช้ได้นะ อ่าก็ท่านว่าอากูตาก็ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีก
นะ
เออครับผมขอบคุณมากครับ
แล้วเอาไปเอาข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวมาหาโกตองนะ
ครับผม อ่าครับผม